อะไรวะเนี่ย event pass อะไร ฮะเอบีทันเตอร์อ๋อ ช่างมัน และสวัสดีคุณผู้ชมทุก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ดู Paladins อีกแล้ว Paladins เล่นแค่ Paladins ไม่ไม่เล่น Siege นาน เล่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Siege หรือถ้า Siege เขาเป็นโหมดพิเศษด้วย หาห้องนะเออ นี่เราจะเล่นเซเว่นเหมือนเดิมยังอยู่กับการทดลองเซเว่น แต่ที่แน่ๆคือไอ ulti อันเนี้ยไม่ work ไม่ work สุดๆ ไม่ช่วยเท่าไหร่ไป fear แล้วไล่ยิงเดี๋ยวเอานี้ไปไล่ยิง อยากลองอันนี้แต่เวลยังไม่ถึงนะ อันนี้แจ่ม เป็นสายแม็กดำใช่ไหมดึงดึงยิงดึงยิง <laughs> น่าสนใจ
Team Deathmatch.
อะไร Instant Lock เซเว่นไปเลย
Choose your champion. Rover's my favorite. Customize your champion.
ชอบหน้ากากมันนะอยากซื้อ skin นี้นะแบบแต่หน้ากากเขาไม่สวยอะ หน้ากากไม่สวยเลย skin default หน้ากากสวยกว่าเยอะ โอ้จีนอต สอง heal หนึ่ง damage หนึ่ง flank เรามาดูกันว่าคุณแจ็คสันฮิลเขาจะกดอะไร ฮะ heal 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 สามตัว อ่าอืมอ่า เค เค ไม่มีแทงทั้งคู่นะฝั่งนู้นเป็น damage สอง damage สอง damage สามสิ damage สาม flank หนึ่ง damage หนึ่ง flank หนึ่ง heal สามเนี่ยโอ้โหโคตรเท่ ฝั่งนู้น damage สี่สี่เลยเหรอไอ้สามถูกแล้วเนี่ยสติ นี่อะไรเนี่ยวัด ละเมออะไรไม่รู้ <laughs> ดูงงสงสัยนอนไม่พอ
What's my real name?
ช่วงนี้ติดมอนทันไลท์จะตายเด็
A name means absolutely nothing on the battlefield.
The name means absolutely nothing when in battlefield. ต้องซื้อจูเน่อยู่แล้วโหทีม
Five, four,
ทีม healer ขนาดนี้
three, two, one. And so it begins.
So it begin หาศัตรูเลยอันดับแรก
The battle is about to begin.
เฮ้ย
First blood.
That one will cost you.
เพื่อนดันฆ่าทิ้งหมดเลยไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะมาล้วงหลังแล้วเนี่ย เพื่อนคนลงเหวแล้วไหน
No. Going.
ตายฮาวกลับมาฮิวอ่ะ เย่เป็นฮิวเป็นฮิวโดนใส่ตัวแฟลงฮัลโหล ใจเย็นได้พนุ่ม ปับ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  ปับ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 
You display a passable level of intelligence.
โอ้ ดึงไม่ทัน
I never get tired.
หัวทิ่มเลย
New strike.
โอ้โห โอ้โต โอ้ปับปับปับ
I've never had a partner.
ไอ้แม็กดำนี่แม่งไม่ work สุดๆ
Tactical change.
The stars spell their doom.
Do this
I am the dealer is dead. Cerebral terror mod engaged.
Oh, killing spree.
อันติเอาตัวเดียวนั่นแหละ ไปแล้วจ้า
New strike. Accept that.
โอ้
Time to take off.
ต้อง reload เร็วกว่านี้จะเล่นแม็กดัมเนี่ย
Leaving so soon?
โอ้ย
Enemy double.
เกมไวจะจัด
Live. Enemy killing spree.
Die.
มาแล้วลูกซอง
Fire.
โอ้ยหนีไม่ทัน
You can't kill death.
You can kill dead.
I'm beyond.
Enemies behind.
Double kill.
วู้ ว่าคิวแบบหล่อเท่ไป วู้ฮู้
Victory!
ถ้าเกมไวจะจัด ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย damage สองหมื่นห้าไม่ได้ยิงใครเลยนะไป top damage กูไม่ได้ top damage ได้ไงไม่ได้ว่า how บอมคิงไม่อยู่แน่เลย damage สี่พันหนึ่ง เกมไวจัดแถมไหมไม่ไม่แถมโอเคคลิปนี้มีแค่นี้แหละเกมไวมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ